Hello everyone สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ พบกับ Pete&Da ค่ะ ค่ะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ตอนนี้ค่ะเราอยู่บนรถบัสนะคะ เราจะพาทุกท่านค่ะ ข้ามไปฝั่งสปปลาวนะคะ หรือว่าข้ามไปที่ประเทศลาวนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราข้ามด่านตมหนองคายนะคะ ไปที่ Vientiane นะคะ ตอนนี้เราใช้บริการรถบัสนะคะ ต้องขออภัยนะคะ ไม่ได้ถ่ายภาพนะคะ ขั้นตอนการผ่านตมของประเทศไทยนะคะ ก็จะอธิบายคร่าวๆนะคะ สำหรับท่านใดที่จะเดินทางมาที่ตมหนองคายนะคะ ด่านตมนะคะ ของจังหวัดหนองคายนะคะ สามารถมาได้นะคะ รถรถทัวร์หรือว่ารถส่วนตัวนะคะ สำหรับดาก็คือลุงมาส่งนะคะ เสร็จแล้วก็เข้าไปที่นะคะ บริเวณด่าน ตรวจคนเข้าเมืองนะคะ ตมนะคะ ก็จะทำการเช็คนะคะ ถ้าเรามีพาสปอร์ตนะคะ เราก็ผ่านมาได้เลยนะคะ ก็สแตมป์พาสปอร์ตนะคะ ผ่านด่านตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีรถบัสจอดอยู่นะคะ ก็ซื้อตั๋วรถบัสได้เลยนะคะ ท่านละ สามสิบบาทนะคะ ซื้อตั๋วเสร็จแล้วนะคะ เราก็เดินขึ้นรถบัสนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังอยู่ที่รถบัสนะคะกำ รถก็กำลังแล่นนะคะ ผ่านมาที่ตรงนี้เลยค่ะ แม่น้ำโขงที่เราเห็นอยู่นี้นะคะ ผ่านแม่น้ำโขงตรงนี้ไปก็จะเป็นฝั่งลาวนะคะ ฝั่งสปปลาวกันแล้วค่ะ
Welcome to Laos. Yeah, welcome. Big sign there. Welcome to Laos. Welcome to another country now.
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงนะคะ ด่านตรวจคนเข้าเมืองของสปปลาวนะคะ ของประเทศลาวแล้วนะคะ สำหรับคนไทยนะคะ ก็ถ้ามีพาสปอร์ตก็ผ่านด่านเข้าไปได้เลยนะคะ ตรวจเช็คนะคะ หนังสือเดินทางแล้วก็ผ่านเข้าไปได้เลย แต่ถ้าชาวต่างชาติบางประเทศนะคะ ต้องเสียค่าวีซ่าด้วยนะคะ สำหรับคุณพีคนะคะ ประเทศนิวซีแลนด์ณปีนี้นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สองพันยี่สิบห้า นะคะ ค่าวีซ่าอยู่ที่
นี่ darling, they have
หนึ่งพันเจ็ดร้อย
duty free.
บาทค่ะ
Yeah, there's a duty free shop there.
อ่า ก็มีของขาย
Duty free.
อ่า เสื้อผ้า
Have a Lao beer. Huh?
ฮะ
Lao beer.
เออ
Beer Lao.
เบียร์ลาว มีของขาย
Vientiane บ่แท็กซี่ Vientiane
ว่าไปจ้า อ่ะ ตรงนั้นแหละ I shopping over there before.
Oh, yeah?
อืม
I never been shopping. I never been.
เนี่ย ตรงนั้นอะ shopping duty free ตรงนั้น อะ
Oh, you been to that one?
Yeah.
Oh, really?
โอเค ว่าไปจ้า
Turn.
เดี๋ยวจะไปช้อปปิ้งไปมั่งมองไหน
Yeah.
ไป
ค่ะ ตรงนี้เขาก็จะมีแท็กซี่นะคะ คอยให้บริการสอบถามนะคะ เราจะไปเที่ยวตรงไหนบ้างนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะก็จะเป็น Memory นะคะ โดยที่สะพานมิตรภาพไทยลาวหนึ่ง Nong Khai Vientiane นี้นะคะ สร้างโดยรัฐบาลออสเตรเลียนะคะ สร้างให้เป็นของขวัญค่ะค่ะ แล้วเดินมาอีกนิดนึงนะคะ ก็จะมี Duty Free นะคะของดาวนะคะ เป็นคล้ายๆ shopping center เป็นห้องแอร์นะคะ ด้านหน้าก็จะมีปาเต้นะคะ ตอนนี้จะเป็นข้าวจี่นะคะ อร่อยมากเลยนะคะ ร้านนี้ แล้วก็มีคาเฟ่นะคะ มีกาแฟนะคะ อ่าแซนด์วิชนะคะ แล้วก็มีของ Duty Free ด้านในมีร้านอาหารนะคะ ด้านในเป็นห้องแอร์นะคะ ให้ลูกค้าเข้าไปช้อปปิ้งได้นะคะ ถ้ามาที่ฝั่งลาวอย่าลืมนะคะ แวะทานนะคะ ข้าวจี่ลาวอันนี้เลยนะคะ เป็นเขาเรียกว่าพาเต้ใช่ไหมปาเต้นะคะ ข้าวจี่ปาเต้นะคะ อร่อยจริงๆค่ะสำหรับท่านใดไม่รู้จะซื้อของฝากอะไรนะคะ ด้านใน Duty Free ก็แนะนำนะคะ เป็นไวน์ก็ได้นะคะ มีไวน์ต่างประเทศด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกาแฟยี่ห้อดาว สินค้าปลอดภาษีนะคะ ของที่นี่เป็นไวน์เป็นกาแฟได้ค่ะ ดาก็ซื้อมาฝากญาติๆนะคะ
Mm. It's okay. The cucumber.
อร่อยไหม
Chicken cucumber. Yeah, fresh.
How the taste?
อร่อย
อืม
Mm.
ปิ้งใหม่ๆ
Mm.
กินอีก กินอีก หมอ <laughs>
อิ่ม อืม
อร่อยปะ
อร่อย อ่ะอร่อยมาก อืม
ค่ะช้อปปิ้งเสร็จแล้วนะคะ ขากลับนะคะ ผ่านด่านตมของสปปลาวนะคะ ก็เจอกับพี่แซวคำด้วยนะคะ ได้ทักทายพูดคุยกันด้วยนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็นั่งรถบัสนะคะ เพื่อกลับมาที่ฝั่งประเทศไทยกันแล้วนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ขอขอบคุณทุกๆการรับชมค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะคลิปนี้ไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ Thanks everyone for watching. Bye bye.